หากคุณมีกองวัตถุดิบอยู่ในโรงที่เลื่อยโรงสีผ้าทรายที่ยังไม่มีอุปกรณ์เข้าไปช่วยลำเลียงนะครับตัวนี้ผมขอแนะนำนะครับสายพานลำเลียงมเมล็ดพืชไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนสามารถย้ายไปติดตั้งได้เลยนะครับแท่นโมบายที่สามารถปรับได้ถึง150เซนนะครับสูงต่ำปรับได้เคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับต้นกำลังเป็นมอเตอร์นะครับผมขนาดมอเตอร์อยู่ที่4กิโลวัตต์ตัวนี้มีขนาดปากกว้างอยู่ที่7นิ้วนะครับผมปากออกนะครับ และท่อของเขามีขนาดอยู่ที่4นิ้วเดี๋ยวไปดูที่จุดปายตรงนี้นะครับเป็นปากทางเข้าของเขาด้วยการลำเลียงจากสปริงเกลียวก็สามารถใช้ตัวนี้จุ่มลงไปในกองชิ้นงานได้เลยเขาก็จะดูดขึ้นตามเกียวนะครับตัวเนี้จะหมุนทำหน้าที่เป็นสกูรลำเลียงนะครับ มีเจ้าลำเลียงเมล็ดพืชตัวนี้เขาจะสามารถช่วยให้คุณประหยัดเรื่องของเวลาที่คุณจัดการหน้าง,งานเวลาลำเลียงขึ้นรถได้นะครับและสามารถลดกำลังคนนะครับซึ่งคุณจะประหยัดค่าแรงลงไปเยอะนะครับสำหรับตัวนี้โดยที่ใช้คนเพียงหนึ่งคนนะครับมันก็สามารถทำงานได้นะครับ